สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง thankzaki ครับสำหรับใครที่มีปัญหาในการเข้าเกม แล้วเกมไม่สามารถเปิดได้นะเพื่อนๆซึ่งปัญหาตรงนี้เนี่ยที่ผมเจอเนี่ยก็คือเราเนี่ยเปิดเล่นเกมนะพอเปิดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมกดเริ่มเล่นเกมนะแต่ว่า เกมเนี่ย นะมันเหมือนจะเปิดนะมันเหมือนจะเปิดครับแต่ว่ามันไม่เปิดนะเออตัวเกมเนี่ยมันไม่มันไม่เปิดนะ เนี่ยต่อให้มันพุ่งมาที่แอปของ อี เอ เนี่ยมันก็ไม่เปิดนะซึ่งปัญหานี้นะครับอย่างแรกเลยนะอย่างแรกเลยครับเราต้องเช็คก่อนว่าเอ๊ะ เราต่ออยู่กี่จอนะเออเราต่ออยู่กี่จอนะครับลองดูว่าเกมเนี่ยมันไปโผล่อีกจอหรือเปล่านะเพราะว่าบางคนเนี่ยต่อสองจอเนาะอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยผมเปิดสองจอก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ขึ้นสักจอเลยครับวิธีแก้เราแก้ยังไงนะครับเราแก้ยังไงนะครับ อ่านะเนี่ยเห็นไหมครับกดเล่นไปแล้วเกมมันไม่แสดงนะ วิธีแก้นะครับให้กด Ctrl Shift แล้วก็ อี เอส ซี นะ Ctrl Shift แล้วก็ อี เอส ซี นะครับหลังจากนั้นมาที่ Process นะครับมาที่ Process หลังจากนั้นนะครับมาที่ Background Process ตรงนี้นะแล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาแล้วคราวนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็น Service ของ อี เอ นะเห็น Service ของ อี เอ แล้วก็กดปิดให้หมดเลยครับนะกดคลิกขวาแล้วก็ End Task ให้หมดเลยนะ End Task ให้หมดเลย นะ End Task ให้หมดเลยครับ อืมรวมถึง อี เอ Background Service ด้วยนะปิดให้หมดเลยนะครับ นี่ปิดจน อี เอ ไม่เหลือนะปิดจน อี เอ ไม่เหลือนะส่วนใครที่ไม่ได้เรียงตามตัวอักษรนี่ให้เราคลิกตรงนี้นะมันจะได้เรียงตามตัวอักษรเนาะ เราปิด เอ่อ service ที่เกี่ยวข้องกับ อี เอ ไปให้หมดนะหลังจากนั้นนะครับทำการกดเล่นใหม่อืม กดเล่นใหม่นะครับ เกมเนี่ยนะครับก็จะเปิดนะตัว Steam เนี่ยก็จะไปเปิด อี เอ App แล้วก็ อี เอ App เนี่ยก็จะไปเปิดตัวเกมนะครับทำให้เราเนี่ยจะสามารถที่จะเข้าเล่นเกมได้นะครับ คราวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าบางครั้งมันก็ไม่ได้นะเราอาจจะต้องเอ่อออกจาก อี เอ แล้วก็ออกจาก Steam แล้วเปิดใหม่หมดนะครับนะเนี่ยฮะพอเรา kill Service อี เอ ปุ๊บเปิดใหม่ปุ๊บเห็นไหมเกมเริ่มที่จะเข้าได้แล้วนะนี่อยู่นี่นี่เห็นไหมครับนะเกมสามารถที่จะเปิดได้แล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันเปิดไม่ได้นะ นี่คือปัญหาแรกนะที่เจอในภาคนี้นะครับ อ่าเราก็จะสามารถเข้าเกมมาตรงนี้ได้นะเราจบปัญหาแรกไปแล้วนะสำหรับใครที่เปิดเกมแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ต่อไปปัญหาที่สองเนี่ยนะครับที่เจอกันส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะค้างอยู่หน้านี้ครับ อี เอ Sport to the Game ครับนะค้างอยู่ที่หน้าเมื่อกี้นะ อี เอ Sport to the Game เนี่ยนะครับ ถ้าค้างอยู่หน้านั้นเนี่ยนะครับให้เราลองเช็คว่านะสเปคของเราเนี่ยเล่นได้หรือไม่นะสเปคของเราเล่นได้หรือไม่นะไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู แรม การ์ดจอเนี่ยนะครับพอเราเข้าไปเนี่ยนะครับ เราก็ลองดูนะ คือบางคนเนี่ยนะ ปัญหาที่ สอง จบไปแล้วนะเพื่อนๆนะ เรื่องสเปคไม่ถึงนะ จะค้างอยู่ที่หน้า อี เอ Sport to the Game นะ ที่มันเป็นหมวก หมวกของอเมริกันฟุตบอลเมื่อสักครู่นี้เนาะ และคราวนี้เนี่ยอีกปัญหาหนึ่งครับ ปัญหาที่สามนะก็คือ เข้าไปในตัวเกมไม่ได้ครับ คือเข้าไปในสนามไม่ได้นะ ถ้าเข้าไปในสนามไม่ได้เนี่ยนะครับ เกิดจากการที่การ์ดจอของเราเนี่ยนะครับ การ์ดจอของเราเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้หรือยังไม่ได้อัปเดต driver การ์ดจอนะครับ อ่าวิธีแก้ไขนะสำหรับใครที่เข้ามาในเมนูเกมได้หมดแล้ว แต่ว่าเข้าไปในสนามไม่ได้นะ สนามคือเห็นพื้นหญ้าเขียวเห็นตัวนักเตะนะ เข้าไม่ได้เนี่ยให้ทำการอัปเดต driver การ์ดจอก่อนนะ วิธีทำอย่างนี้นะครับ วิธีการอัปเดตนะ วิธีการอัปเดต driver การ์ดจอนะครับ ให้เราเข้ามาที่ GeForce Experience นะ มาที่โปรแกรมควบคุมครับ แล้วก็ตรวจสอบการอัปเดตนะ แล้วก็ทำการอัปเดตให้เรียบร้อยนะครับนะอันนี้คือสำหรับค่ายเขียวนะ ส่วนสำหรับค่ายแดงเนี่ย อันนี้ต้องขอโทษจริงๆครับ เพราะว่าผมไม่มีความรู้เรื่องการ์ดจอค่ายแดงเลยนะครับอ่าแล้วถ้าเกิดทำทุกอย่างแล้วยังเข้าไม่ได้อีกนะอ่าลองซ่อมแซมไฟล์เกมดูนะครับนะ ก็คือให้เราคลิกขวาที่ตัวเกมนะสำหรับ Steam นะครับ มาที่คุณสมบัตินะ หลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับมาที่ไฟล์ที่ติดตั้งแล้วนะ แล้วก็นี่เลยครับนะ ตรวจสอบความสมบูรณ์ของไฟล์เกมนะ ตัว Steam เนี่ยก็จะทำการซ่อมแซมไฟล์เกมใหม่นะเพื่อนๆ ก็ลองดูนะครับเนาะสำหรับ สาม ปัญหานี้นะครับแถมด้วยการซ่อมแซมไฟล์เกมเนาะในกรณีที่ทำทุกวิธีแล้วไม่ได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะสำหรับใครที่เข้าเกมไม่ได้ลองดูวิธีนี้นะลองดูวิธีนี้นะครับนะทั้ง สามสี่ วิธีที่ผมแนะนำมานะหากเพื่อนๆชอบกันครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยครับหากเพื่อนอยากจะสนับสนุนครับทางช่องมีฟีเจอร์ Super Thanks ฟีเจอร์สมัครสมาชิกและฟีเจอร์ donate เพื่อนๆสามารถสนับสนุนผมผ่าน สาม ช่องทางนี้ได้นะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเกี่ยวกับ FC ยี่สิบห้า ฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ